สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์เราจะมาเรียนกันในเรื่องของเวลา ในหัวข้อการบอกเวลาครั้งที่สองกันค่ะ ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เรื่องเวลา แล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกเวลาจากการอ่านเวลาในนาฬิกาได้ วันนี้เราจะมาดูหน้าที่ของเข็มนาฬิกาแต่ละเข็มกันนะคะ ว่าแต่ละเข็มมีลักษณะอย่างไร และมีหน้าที่อะไรบ้าง อย่างในภาพแรกนะคะ ก็คือการบอกเวลาเป็นชั่วโมง ซึ่งเข็มนะคะที่ทำหน้าที่บอกเวลาเป็นชั่วโมงนะคะ ก็คือเข็มสั้น ซึ่งจะเป็นเข็มที่หนาและสั้นกว่าเข็มอื่นๆ เมื่อเข็มชี้ไปที่เลขใดก็จะบอกว่าตอนนั้นเป็นเวลากี่โมง อย่างเช่นในรูปภาพเข็มสั้นชี้ไปที่เลขสาม ถ้าเป็นเวลาหลังจากเที่ยงคืน ก็จะมีความหมายว่า สามนาฬิกาหรือตีสาม แต่ถ้าเป็นเวลาหลังจากเที่ยงวัน ก็จะหมายความว่า สิบห้านาฬิกาหรือสามโมงเย็นนั่นเองค่ะ ต่อไปก็คือการบอกเวลาเป็นนาที เข็มที่ทำหน้าที่บอกเวลาเป็นนาที ก็คือเข็มยาว ซึ่งเข็มยาวนะคะ ก็จะบางและยาวกว่าเข็มสั้น และสำหรับนาฬิการูปหมู่นี้นะคะ ขีดสีดำเล็กๆนะคะ แต่ละขีดนะคะ มีค่าเท่ากับหนึ่งนาที และขีดสีแดงนะคะ แต่ละขีดมีค่าเท่ากับห้านาที ซึ่งศูนย์นาทีแรกนะคะ เราจะเริ่มที่ขีดที่เป็นเลขสิบสอง จากนั้นนะคะ เมื่อเข็มยาวนะคะ เดินจากเลขสิบสองมาถึงเลขหนึ่ง ก็จะเป็นเวลาห้านาที เมื่อเข็มยาวเดินจากเลขหนึ่งมาถึงเลขสอง ก็จะเป็นเวลาสิบนาที ซึ่งก็หมายความว่าขีดสีแดงแต่ละขีดนะคะ จะเพิ่มขีดละห้านาที เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าสับสนนะคะ การที่เข็มยาวชี้ไปที่เลขสอง ไม่ได้หมายความว่าเป็นเวลาสองนาทีนะคะทีนี้นะคะเรามาดูในใบงานที่สาม เราจะมาดูการชี้ของเข็มยาวกันนะคะ ซึ่งครูนะคะก็ได้ทำตัวเลขเพิ่มขึ้นมานะคะ เพื่อบอกว่าขีดสีแดงแต่ละขีดนะคะ ในขีดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนถึงสิบสองเนี่ย เป็นเวลากี่นาทีแล้ว อย่างเช่นนะคะ ในข้อแรก เข็มยาวนะคะ ก็ชี้ที่เลขหนึ่ง นักเรียนดูสิคะว่าเป็นเวลากี่นาทีแล้ว เข็มยาวชี้เลขหนึ่งนะคะ ก็เป็นเวลาห้านาทีต่อไปนะคะ เข็มยาวชี้ที่เลขสาม นักเรียนดูสิคะว่าเข็มยาวชี้ที่เลขสามเนี่ย เลขสามหมายถึงกี่นาที เข็มยาวชี้เลขสามนะคะ ก็เป็นเวลาสิบห้านาที ต่อไปนะคะ เข็มยาวชี้ที่เลขเก้า นักเรียนดูสิคะว่าเลขเก้าตรงกับเวลากี่นาที เข็มยาวชี้เลขเก้าก็เป็นเวลาสี่สิบห้านาที ต่อไปนะคะ เข็มยาวชี้ที่เลขหก นักเรียนดูสิคะว่า เลขหกตรงกับกี่นาที เข็มยาวชี้ที่เลขหกนะคะ ก็เป็นเวลาสามสิบนาที ต่อไปนะคะ เข็มยาวชี้ที่เลขสี่ นักเรียนดูสิคะว่าเลขสี่ตรงกับกี่นาที เข็มยาวชี้ที่เลขสี่นะคะ ก็เป็นเวลา ยี่สิบ นาที และในข้อสุดท้ายนะคะ เข็มยาวชี้ไปที่เลขแปด นักเรียนลองดูสิคะว่าเลขแปดตรงกับกี่นาที เข็มยาวชี้ที่เลขแปด ก็เป็นเวลา สี่สิบ นาที ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการบอกเวลาเป็นนาทีของเข็มยาว สำหรับคลิปนี้ครูก็มีภาระงานแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องเวลา ใบงานที่สามและสี่นะคะ ครูก็ขอจบคลิปการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ